วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยสิบแปด เช้าวันธรรมดาที่โรงเรียนวัดสาลวนาราม อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ครูใหญ่สั่งให้นักเรียนช่วยกันขุดหลุมปักเสารั้วโรงเรียนด้านตะวันตก งานธรรมดาที่เด็กนักเรียนทำกันบ่อยๆ สมัยนั้นไม่มีใครคาดคิดว่า เสียงเสียมที่กระแทกลงไปในดินลึกแค่ สอง เมตร จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไทยไปตลอดกาล ชิ้นแรก โลหะสีทองแดง ผิวเรียบ มีลวดลาย ชิ้นที่สอง ใบหอก แหลมคม ผ่านกาลเวลามากกว่า สองพัน ปี ชิ้นที่สาม สี่ ห้า สิบ ยี่สิบ พวกเขาขุดได้มากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งนับได้ถึงกว่า หนึ่งร้อย ชิ้น ขวาน หอก ลูกศร ภาชนะสำริดที่สวยงามจนแทบไม่น่าเชื่อว่าทำขึ้นเมื่อนานมาแล้ว และที่น่าตกใจที่สุด เครื่องประดับที่วาวับ ลูกปัดหินสีสันสดใส เหมือนกับว่าใครบางคนฝังสมบัติไว้ใต้โรงเรียนแห่งนี้ แต่นี่ไม่ใช่สมบัติธรรมดา นี่คือร่องรอยของชุมชนโบราณที่ถูกลืม ชุมชนที่เคยยิ่งใหญ่ เจริญรุ่งเรือง มีการค้าขายกับดินแดนไกลโพ้น และมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าที่เราเคยคิด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงเรียกแห่งการผจญภัย นี่คือเรื่องราวของบ้านดอนตาเพชร สุสานสำริดลึกลับ กลางป่าเมืองกาญที่ซ่อนความจริงอันน่าทึ่งของไทยแลนด์เมื่อ สองพันสามร้อย ปีก่อน เมื่อโบราณวัตถุกว่าร้อยชิ้นถูกขุดพบขึ้นมา ครูและนักเรียนต่างตื่นตะลึง พวกเขารีบนำของที่พบไปเก็บไว้ที่อำเภอพนมทวน ที่โรงเรียนและที่วัดสาลวนาราม ข่าวการค้นพบครั้งนี้แพร่สะพัดไปถึงกรมศิลปากร และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นดินมานานกว่า สองพัน ปี ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า กรมศิลปากรเข้ามาทำการขุดค้นครั้งแรก และสิ่งที่พวกเขาพบมันไม่ใช่แค่โบราณวัตถุที่นักเรียนเจอ มันคือสุสานขนาดใหญ่ ใต้ดินลึกหลายเมตร พวกเขาพบชั้นดินที่มีเถ้ากระดูกมนุษย์กระจายอยู่ ไม่ใช่การฝังศพแบบที่เราคุ้นเคย แต่เป็นพิธีกรรมพิเศษ มีการเผาศพก่อน แล้วจึงนำเถ้ากระดูกมาฝังพร้อมกับสิ่งของมีค่า และสิ่งของเหล่านั้นมันบอกเล่าเรื่องราวที่น่าทึ่ง ภาชนะสำริดที่หล่อด้วยเทคนิคขั้นสูง มีลวดลายประณีต เนื้อโลหะบาง แต่แข็งแรง นักโบราณคดีตรวจสอบแล้ว พบว่าสัดส่วนของดีบุกในสำริดสูงถึงร้อยละยี่สิบเอ็ด ทำให้โลหะมีสีสวยงามวาววับ แต่ก็เปราะบาง การหล่อภาชนะเหล่านี้ใช้เทคนิคที่เรียกว่า lost wax หรือการหล่อแบบขับขี้ผึ้ง ต้องแกะแบบจากขี้ผึ้งก่อน ห่อด้วยดิน เผาให้ขี้ผึ้งละลายออก แล้วจึงเทโลหะเหลวเข้าไป เทคนิคนี้ต้องใช้ความชำนาญสูงมาก แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือรูปทรงของภาชนะสำริด ไก่ลอยตัวที่กำลังขัน ยืนอยู่บนคอน ปากคาบสัตว์ประหลาดที่มีขาคล้ายแมงมุมหรือปู กรงสำริดหรือที่เรียกว่าสุ่มไก่ ทรงกรวย มีรูด้านบน คาดว่าใช้เสียบกับรูปไก่ รูปหงส์รูปนกยูงที่แกะสลักอย่างวิจิตรบรรจง ภาชนะตรงต่างๆ ทั้งทรงกระบอก ทรงขัน ทรงถันน้ำ ที่มีฝาปิด มีจุกแหลม และที่พิเศษที่สุด ภาชนะสำริดที่เป็นรูปผู้หญิงกล้ามวยผม หูยาว สวมเสื้อ พบแต่ส่วนบนของร่างกาย ศิลปะเหล่านี้มันไม่ธรรมดา มันสะท้อนความเชื่อ วัฒนธรรม และจินตนาการของผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่เมื่อนานมาแล้ว นอกจากสำริดแล้ว พวกเขายังพบเครื่องมือเหล็กจำนวนมาก ขวานมีบ้อง ขวานไม่มีบ้อง มีหลายแบบหลายขนาด สิ่วมีบ้อง สิ่วไม่มีบ้องสำหรับแกะสลักไม้ ใบหอกมีบ้อง ใบหอกไม่มีบ้องสำหรับล่าสัตว์หรือต่อสู้ หัวลูกศร หัวฉมวก เคียว มีด เบ็ดตกปลา นักโบราณคดีวิเคราะห์โครงสร้างโลหะของเหล็กเหล่านี้ พบว่ามันเป็นเหล็กอ่อน มีคาร์บอนต่ำ ถลุงด้วยกระบวนการแบบดั้งเดิม ยังมีแร่เหล็กออกไซด์และเหล็กซัลไฟด์ปนอยู่ แต่สิ่งที่บอกเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดไม่ใช่โลหะ มันคือเครื่องประดับหินสี ลูกปัดหินคาเนเลียน สีแดงส้มสดใส ลูกปัดอาเกต ลายริ้วสวยงาม ลูกปัดฝังลายสีขาวที่เรียกว่า each bead ลูกปัดแก้วสีต่างๆ ทั้งสีเขียวอ่อน น้ำเงิน น้ำตาลแดง กำไลแก้วสีม่วงและเขียว จี้ห้อยคอรูปสิงโต และที่พิเศษที่สุด ตุ้มหูและจี้ห้อยคอแบบลิงลิงโอ เป็นรูปสัตว์ที่มีขาสองหัว มียอดแหลมสามยอด ของเหล่านี้ไม่ได้มาจากที่นี่ นักวิชาการวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีของลูกปัดแก้ว พบว่ามันมีแร่โพแทสปน และเมื่อเปรียบเทียบกับลูกปัดจากที่อื่น พวกเขาพบความสัมพันธ์ที่น่าทึ่ง ลูกปัดแก้วจากบ้านดอนตาเพชร มีองค์ประกอบคล้ายกับลูกปัดที่พบที่เขาสามแก้วจังหวัดชุมพร ที่จีอองกาโวในเวียดนาม และที่เมืองอาริกเมทุในอินเดีย ส่วนลูกปัดหินคาเนเลียน หินอาเกต และจี้รูปสิงโต มันมาจากอินเดียโดยตรง และตุ้มหูแบบลิงลิงโอ มันเป็นเครื่องประดับที่ชาวซาหวีในเวียดนามใช้กันมาก นั่นหมายความว่าชุมชนที่บ้านดอนตาเพชรไม่ได้โดดเดี่ยวอยู่กลางป่า พวกเขามีการค้าขายกับโลกภายนอก กว่า สองพันสามร้อย ปีก่อน เมื่อโลกส่วนใหญ่ยังไม่รู้จักกัน ชุมชนเล็กๆ กลางป่ากาญจนบุรี มีเส้นทางการค้าที่เชื่อมโยงไปถึงอินเดียทางตะวันตก และเวียดนามทางตะวันออก แต่พวกเขาเป็นใคร และทำไมถึงมีความเจริญขนาดนี้ จากการขุดค้นถึง สี่ ครั้ง ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นักโบราณคดีได้ข้อสรุปที่น่าสนใจ บ้านดอนตาเพชร คือชุมชนสำคัญในยุคเหล็กของไทย มีอายุราว สองพันสามร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย ปีมาแล้ว หรือประมาณพุทธศตวรรษที่ สาม ถึง แปด ชุมชนนี้ตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ บริเวณที่ราบลุ่มและที่ราบเชิงเขา มีคลองชลประทานไหลผ่าน เหมาะแก่การทำนา ทำไร่ เลี้ยงสัตว์ ผู้คนที่นี่รู้จักการหล่อโลหะ ทั้งสำริดและเหล็ก พวกเขามีช่างฝีมือที่เชี่ยวชาญ สามารถสร้างเครื่องมือและเครื่องประดับที่ประณีต พวกเขาปลูกข้าว เลี้ยงสัตว์ ล่าสัตว์ ตกปลา และทำการค้าขาย แต่ที่น่าสนใจคือ สังคมของพวกเขาไม่เท่าเทียมกัน จากการวิเคราะห์โบราณวัตถุที่ฝังร่วมกับศพ นักโบราณคดีพบว่า ผู้ตายบางคนมีของมีค่าฝังอยู่มากมาย ลูกปัดหินจากอินเดีย เครื่องประดับสำริดสวยงาม ภาชนะต่างๆ แต่บางคนแทบไม่มีอะไรเลย นั่นหมายความว่ามีความแตกต่างทางชนชั้นอยู่แล้ว ตั้งแต่ สองพัน กว่าปีก่อน คนบางกลุ่มมีความมั่งคั่ง มีอำนาจ มีสิทธิ์เข้าถึงสินค้าจากต่างแดน ส่วนคนอื่นๆ อาจเป็นคนธรรมดา ทำงานในไร่นา ผลิตของใช้ และเมื่อคนเหล่านี้ตาย พวกเขาถูกปลงศพด้วยการเผา นำเถ้ากระดูกมาฝังที่นี่ พร้อมกับทำลายสิ่งของเครื่องใช้ ภาชนะดินเผา เครื่องมือเหล็ก แล้วฝังไว้ด้วย นี่อาจเป็นความเชื่อว่า ผู้ตายต้องการสิ่งของเหล่านี้ในโลกหน้า แต่คำถามคือ ทำไมชุมชนนี้ถึงอยู่ที่นี่ในช่วงเวลาสั้นๆ แล้วหายไป จากหลักฐานที่พบ นักโบราณคดีสันนิษฐานว่า ชุมชนนี้อาจไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่นานนัก อาจเป็นชุมชนชั่วคราว หรือจุดพักที่สำคัญบนเส้นทางค้า เพราะทั้งชิ้นส่วนกระดูก เถ้ากระดูก และโบราณวัตถุต่างๆ วางอยู่ในระดับชั้นดินใกล้เคียงกัน แสดงว่าการตายเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน หรือมีการฝังในช่วงเวลาสั้นๆ แล้วพวกเขาก็ย้ายไปที่อื่น เหลือไว้เพียงร่องรอยใต้ดินที่รอการค้นพบ แล้วเส้นทางการค้าโบราณนี้มันเป็นอย่างไร ลองจินตนาการภาพนะครับ กว่า สองพันสามร้อย ปีก่อน เมื่ออาณาจักรขอมยังไม่เกิด เมื่อสุโขทัยและอยุธยายังไม่มีอยู่ แต่ชุมชนเล็กๆ กระจายอยู่ทั่วดินแดนที่เราเรียกว่าประเทศไทยในปัจจุบัน ชุมชนเหล่านี้อาศัยการเกษตร แต่พวกเขายังทำการค้าขายด้วย พ่อค้าจากอินเดียเดินทางมาทางทะเล ผ่านแหลมมาลายู ขึ้นมาทางอ่าวไทย ผ่านเข้ามาที่เขาสามแก้ว จังหวัดชุมพร ซึ่งเป็นจุดเชื่อมสำคัญ จากนั้นสินค้าจากอินเดีย ลูกปัดหิน เครื่องประดับ อัญมณี ก็เดินทางต่อไปทางบกสู่ภาคกลาง และบ้านดอนตาเพชร น่าจะเป็นหนึ่งในจุดที่สินค้าเหล่านี้ผ่าน หรือเป็นจุดแลกเปลี่ยน ผู้คนที่นี่นำสินค้าท้องถิ่น อาจเป็นข้าว หนังสัตว์ ไม้หอม ภาชนะสำริด ไปแลกกับลูกปัดหิน เครื่องประดับ และสินค้าจากต่างแดน ในขณะเดียวกัน ทางตะวันออก ชุมชนนี้ก็มีการติดต่อกับชาวซาวีนในเวียดนาม ที่นำเครื่องประดับแบบลิงลิงโอ มาแลกเปลี่ยน บ้านดอนตาเพชร คือจุดบรรจบ จุดที่ตะวันตกและตะวันออกมาพบกัน จุดที่วัฒนธรรมต่างๆ ผสมผสานกัน และจุดที่พิสูจน์ว่า คนไทยในอดีตไม่ได้โดดเดี่ยวอยู่กลางป่า พวกเขาเชื่อมโยงกับโลก ค้าขายกับชาติต่างๆ และมีความเจริญที่ไม่แพ้ใคร วันนี้บ้านดอนตาเพชรเงียบสงบ พื้นที่ขุดค้นอยู่ภายในโรงเรียนวัดสาลุวานาราม ที่ซึ่งนักเรียนเคยขุดเจอสมบัติโดยบังเอิญเมื่อกว่า สี่สิบ ปีก่อน กรมศิลปากรได้จัดสร้างพิพิธภัณฑ์บ้านดอนตาเพชรขึ้น เปิดให้เข้าชมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่ต้องติดต่อล่วงหน้า ภายในพิพิธภัณฑ์มีหลุมขุดค้นจำลอง โบราณวัตถุที่จำลองขึ้น ภาพถ่ายและคำบรรยาย ส่วนโบราณวัตถุจริงส่วนใหญ่ ถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร และพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเก่ากาญจนบุรี รูปไก่สำริด กรงไก่สำริด ภาชนะสวยงาม ลูกปัดหินจากอินเดีย เครื่องประดับต่างๆ พวกมันนอนเงียบอยู่ในตู้กระจก รอคอยให้คนมาชม มาเรียนรู้ มาทึ่ง แต่คนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้จักบ้านดอนตาเพชร พวกเขารู้จักอยุธยา สุโขทัย นครปฐม แต่ไม่รู้ว่าเมื่อ สองพันสามร้อย ปีก่อน ที่กาญจนบุรีมีชุมชนที่เจริญรุ่งเรือง มีเทคโนโลยีล้ำหน้า มีการค้าขายกับโลก และนั่นคือความน่าเสียดาย เพราะเรื่องราวเหล่านี้มันสำคัญ มันบอกเราว่า อารยธรรมไทยไม่ได้เริ่มต้นจากสุโขทัย มันมีมานานก่อนหน้านั้น มันมีรากฐานลึกซึ้ง ผ่านการพัฒนามาช้านาน และเชื่อมโยงกับโลกภายนอกมาตั้งแต่สมัยโบราณ บ้านดอนตาเพชร คือหนึ่งในชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์ขนาดใหญ่ ชิ้นส่วนที่ช่วยเติมเต็มภาพประวัติศาสตร์ไทยให้สมบูรณ์ขึ้น และถ้าเราไม่เล่าเรื่องราวเหล่านี้ ชิ้นส่วนนั้นก็จะถูกลืม หายไปในกาลเวลา เหมือนกับชุมชนโบราณที่เคยอยู่ที่นั่น ที่เคยเจริญรุ่งเรือง แต่วันหนึ่งก็จากไป
เหลือไว้เพียงเถ้ากระดูกและสิ่งของใต้ดินลึก สอง เมตร ครั้งหน้าเมื่อคุณได้ยินชื่อกาญจนบุรี อย่าคิดแค่สะพานข้ามแม่น้ำแคว ถ้ำ น้ำตก หรือที่เที่ยว ลองนึกถึงชุมชนโบราณที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนดิน ชุมชนที่ค้าขายกับอินเดียและเวียดนามเมื่อ สองพันสามร้อย ปีก่อน ชุมชนที่มีช่างฝีมือผู้หล่อสำริดอันวิจิตร ชุมชนที่พิสูจน์ว่าคนไทยในอดีตไม่ธรรมดาอย่างที่เราคิด และถ้าคุณอยากรู้มากกว่านี้ ลองไปเยี่ยมพิพิธภัณฑ์บ้านดอนตาเพชรดูครับ อยู่ภายในโรงเรียนวัดสาลุวานาราม ตำบลดอนตาเพชร อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี จากตัวจังหวัดกาญจนบุรี ใช้ทางหลวง สามสองสี่ ประมาณ สามสิบเอ็ด กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าตำบลดอนตาเพชรอีก สอง กิโลเมตร ไม่เสียค่าเข้าชม แต่ต้องติดต่อล่วงหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลดอนตาเพชร หรือถ้าอยากเห็นโบราณวัตถุจริง ไปที่พิพิธภัณฑ์บ้านเก่า หรือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร ที่นั่นคุณจะได้เห็นรูปไก่สำริดที่สวยงาม ลูกปัดหินจากอินเดีย และภาชนะโบราณที่ยังคงความงดงาม อยู่หลังผ่านกาลเวลามากกว่า สองพัน ปี เพราะบางครั้งประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ในตำราเรียน มันซ่อนอยู่ใต้ดิน รอใครสักคนขุดพบ เหมือนกับวันนั้นเมื่อนักเรียนขุดหลุมปักรั้ว แล้วพบสมบัติที่เปลี่ยนทุกอย่าง